สวัสดีครับผมวันนี้ร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับ พามาชมตัว Honda Civic เอฟ อี นะครับผมคันนี้จัดล้อยางสปริงนะครับ อ่ะให้ดูสปริงก่อนดีกว่านะครับสปริงตัวนี้เป็น Silver นะครับ เป็นตัว Street Max นะครับของ Silver ตรงรุ่นกับ Civic เอฟ อี เลยนะครับผม ตัวแกนสปริงนะครับจะเป็นสี เทานะครับเป็นสีเทากันนะครับแล้วก็มีโลโก้ Civic เอฟ ซี เอฟ อาร์ อะไรพวกนี้ เอฟ ซี เอฟ อาร์ F เอฟ เค แล้วก็ เอฟ อี ใส่ด้วยกันได้หมดนะครับพวกนี้ นี่นะครับเป็นกล่องของ Silver นะครับเดี๋ยวทำการจัดใส่กับตัว เอฟ อี ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวพาไปดูล้อดีกว่านะครับตอนนี้กำลังทำการประกอบสปริงนะครับประกอบล้อ ตัวล้อจะเป็น ที ซี หนึ่งศูนย์ห้า เอ็น นะครับตัวนี้เป็นงาน Predator ขอบ สิบแปด กว้าง เก้า ออฟ สามสิบห้า นะครับ สีเทากันเข้มนะครับ เป็นสีเงานะ สวยจัดเลยนะครับตัวนี้ รัดด้วยยางนะครับชื่อว่ายาง Firenza Made in Thailand นะครับ สองสามห้า สี่สิบ นะครับ ดอกยางจะเป็นดอกเรียบๆนะครับ ลายบ้านๆเน้นเงียบแล้วก็แก้มค่อนข้างสวยนะครับตัวนี้ กำลังทำการประกอบนะครับ ก็เดี๋ยวเสร็จแล้วก็จะมา รีวิวให้ชมอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ นี่หลังล้อแม็กหลังล้อแม็กจะมี เรียกว่าบ่าบ่าหลบรูน็อตด้วยนะครับ เผื่อใครใส่อะแดปเตอร์นะครับแปลงใส่กระบะนะ ไม่ต้องตัดน็อตนะครับหลบลุมรถสบายๆนะครับ โอเค ประมาณนี้ก่อน สวัสดีครับผมวันนี้ร้านนครทรัพย์ยางยนต์นะครับพามาชม Honda Civic เอฟ อี นะครับผมตัวนี้ใส่เป็นล้อขอบ สิบแปด นิ้ว แล้วก็จัดทรงด้วยสปริงโหลด Silver นะครับผม ล้อยางชุดนี้โปรโมชั่นนะครับอยู่ที่ สามหมื่น นะครับล้องานไทย Predator นะครับ รัดด้วยยางไทย Firenza นะครับผมแล้วก็ จัดทรงด้วยสปริงโหลด Silver นะครับ เธอล้อเดิมได้นะครับ สเปคล้อจะเป็นขอบ สิบแปด กว้าง เก้า ออฟ สามสิบห้า นะครับ ยางจะเป็น สอง สาม ห้า สี่สิบ สิบแปด นะครับเดี๋ยวผมจะ ให้ดูความสูงของตัวสปริง Silver ตัวนี้นะครับ อ่า เมื่อกี้ผมรีวิวช่วงต้นไปแล้ว แต่ตอนนี้เอามาใส่เรียบร้อย เดี๋ยวผมจะเอามือสอดเข้าไปดูนะครับ ว่าระยะมันจะเหลือ สองนิ้วมือสอดนะครับ ใครอยากได้สองนิ้วมือสอดกับยาง สองสามห้า สี่สิบ สิบแปด ก็เท่านี้เลยครับ ตัวสปริง ไม่เห็นนะครับ ผมก็ไม่เห็นเหมือนกัน อ่า น่าจะเห็นใกล้เคียงนิดนึง นี่นะครับ เป็นสีเทานะครับ อันนี้ส่วนของด้านหน้านะครับ ความสูงประมาณนี้ ความสูงประมาณนี้นะครับ ด้านหน้านะครับ สเปคเราก็กำลังพอดีพอดีซุ้มนะครับ นี่นะครับ ด้านหน้านะครับ ยางจะดึงหลบซุ้มเข้าไปนิดนึงนะครับ มาดูส่วนของด้านหลังนะครับ ด้านหลังกว้างเก้าออฟสามห้าเหมือนกันนะครับ รถประมาณนี้นะครับ ล้อก็จะหุบเข้าไปในซุ้มยังอยู่เดิม อยู่ อยู่ อยู่ดีนะครับ โอเค มาดูด้านหลังนะครับ กับสปริงโหลดเหมือนกันนะครับ Silver หนึ่งจุดห้า นิ้วนะครับ ที่ลงมา ด้านหลังเหมือนจะเตี้ยกว่าหน้านะ ด้านหลังสอดได้นิ้วมือเดียวนะครับ ด้านหลังเหมือนจะห้อยกว่าด้านหน้านะครับ ด้านหน้าจะเชิดกว่านะครับ เหมือนออกแบบมาให้ด้านหน้ามีเครื่องยนต์ก็เลยเผื่อไว้อะไรอย่างนี้นะครับ สอดได้นิ้วมือเดียวนะครับ ตอนนี้กับด้านหลังนะครับ Silver นะครับ สปริงก็จะเป็นสีเดียวกันนะครับ อ่าเดี๋ยวผมให้ดู ไม่รู้เห็นหรือเปล่า อ่า นั่นนะครับ สีเทาเหมือนกันนะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวไปดูล้อกันต่อแล้วกันนะครับ ตอนนี้ให้ดูรอบคันคร่าวๆก่อนแล้วกันนะ ไว้เป็นแนวทางนะครับ เดินรอบคันเลยนะ สวยมากๆนะครับ ตัวนี้ โอเค เดี๋ยวเราไปชมล้อกันต่อแล้วกันนะครับ มาต่อกันที่ตัวล้อนะครับผม ตัวนี้เป็นล้อ ที ซี หนึ่งศูนย์ห้า เอ็น นะครับ ผมเป็นงาน Predator สีเทากันเงานะครับ รัดด้วยยาง Firenza นะครับผม ตัวนี้จะเป็นเบอร์ สองสามห้า สี่สิบ สิบแปด นะครับ เดี๋ยวไปดูล้อใกล้ๆนะครับ ตัวล้อจะเป็นสีเทากันนะครับ เป็นสีเงา ตัวนี้ผมมีรีวิวไว้ตัวล้อเปล่าเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ความสวยของมันคือบ่าตรงนี้มันลึกนะครับ ลึกประมาณเกือบสองนิ้วนะครับ มันทำให้ล้อดูมีมิตินะครับ แล้วตัวก้านเป็นรหัส N นะครับ รหัส N ตรงนี้จะใหญ่นะครับ ใหญ่แล้วก็มันเริ่มเล็กลงนะครับ จะไม่เหมือนรหัส X ที่มันเล็กตั้งแต่แรกนะครับ นี่นะครับ ที ซี หนึ่งศูนย์ห้า เอ็น นะครับ โลโก้ชัดเจนนะครับ แล้วตรงนี้ลูกค้าลูกค้าสนใจเป็นปลอกกันสั่นซิ่งนะครับ เป็นสีส้มนะ มันก็เลยทำให้ดูตัดกับล้อมากๆนะครับ แล้วก็ทำการพ่นดุมดำนะครับ ตัวนี้ไม่มีฝากลางให้นะ ที ซี หนึ่งศูนย์ห้า สีเทากันขอบ สิบแปด กว้าง เก้า ออฟ สามสิบห้า นะครับ ยางก็จะเป็นยางลายบ้านลูกค้าเน้นเงียบนิ่มนะครับ เมื่อกี้ลองไปเทสกันมาตั้งศูนย์เรียบร้อยนะครับ ดอกยางบ้านๆนะครับ แก้มสวยมากๆนะครับ ตัวนี้มีริมกาดป้องกันขอบล้อนะครับ แต่ยางมันโดนดึงนะครับ ก็เลยไม่สามารถป้องกันล้อได้นะครับ แก้มสวยมากๆบอกเลย ดึงหลบเข้าซุ้มนะครับ นี่ ดึงหลบเข้าซุ้มทำให้ตอนจ้ำเนี่ย มันก็หลีกเลี่ยงในการโดนฟุตซุ้มได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ตัวล้อเดี๋ยวไปชมตัวรถอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคนะครับผมก็ไว้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกแล้วกันนะครับ สำหรับใครที่มองหาล้อยางสไตล์แบบนี้นะครับ ในงบ สามหมื่น มีสปริงโหลดให้นะครับ สนใจลองสอบถามได้เลยนะครับผม รีเทิร์นล้อเดิมได้นะครับ ที่นครทรัพย์ยางยนต์ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า สี่ ศูนย์ เก้า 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 อย่าลืมไปชมรูปภาพท้ายคลิปด้วยนะครับ แล้วก็ฝากกด ติดตามทั้งเพจและ YouTube ด้วยนะครับ สวัสดีครับ